สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขนมนะคะอ่าวันนี้ขนมเราจะมีความ ภูมิใจนำเสนอขนมต้มนี่ขนมต้มรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ หลายคนคงจะรู้จักและก็เคยที่จะซื้อมากินกันบ่อยมากแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ขนมต้มก็ในท้องตลาดหากินไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกก็พอมีอยู่ตามร้านขนมไทยนะคะ ก็ ขนมต้มนี้ช่วงนี้มันโควิดก็ สั่งส่งถึงหน้าบ้านนะคะกล่องนี้ราคายี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชมยี่สิบบาทมีสิบลูกนะคะ ลูกละสองบาทก็ถือว่าไม่แพงนะขนมเดี๋ยวนี้ก็ประมาณนี้แหละเริ่มต้นประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าอยู่ประมาณเนี้ยยี่สิบบาทก็ถือว่าถูกไม่แพงนะคะ ก็ขนมต้มนี้นะคะ ถ้าเป็นขนมโบราณละกันแล้วก็ มีความเชื่อว่าเป็นขนมที่พระพิฆเนศนี่ทรงโปรดปรานมากนะคะก็คือขนมต้มนี่แหละ นะคะ อือหือหอม นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ ก็ส่วนสีสันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่า เอ่อร้านเขาจะใส่สีอะไรมาบ้างสีม่วงสีเขียวสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะให้มีสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนี่ เดี๋ยวเราชิมเลยนะคะ ขนมต้มถ้า อร่อยก็จะต้องเนื้อแป้งข้างนอกนี่นุ่มไม่แข็ง และเนื้อข้างในไส้มันอะ ก็จะต้องเป็นแบบว่ามะพร้าวทึนทึกอะนะคะถึงจะอร่อย อืม อืมคุณผู้ชม แป้งนุ่ม ผ่าน ส่วน ไส้ข้างใน มะพร้าวโอเคเลยทึนทึกไม่ใช่มะพร้าวแก่ อืมอร่อยอะคุณผู้ชม เจ้านี้เขาก็ได้ข่าวว่าเขาก็ส่งตามร้านค้าด้วยนะคะอุ้ยใช้ได้เลย เจ้านี้ ก็ไม่ได้มีร้านใหญ่โตอะไรนะคะก็เป็นแบบบ้านๆทำเองอะไรเงี้ยโอ้แต่อร่อยอะคุณผู้ชมโอ้อร่อยมากเลย อืม นิ่ม แป้งที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะนิ่มหนุบ หนึบหนึบเลยอะคุณผู้ชม อร่อยใช้ได้ไส้ก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะพอดีรสกลมๆโอเคเลยใช้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม อืมอร่อย บางเจ้าไปซื้อมาแป้งข้างนอกนะส่วนใหญ่มันจะแข็งๆ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็ อ่าขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามอย่าลืมนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วอยากชิมขนมต้มนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะตามตลาดอะพอหาได้อยู่นะคะ ราคาก็ประมาณนี้แหละยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วแต่พื้นที่นะคะ วันนี้ป้าพรก็มาแนะนำขนมต้มนะคะค่ะใครอะดูแล้วอยากกินอาหารซื้อนะคะ หาซื้อหาซื้อก็ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อืม